บ่ได้นอนดอกคืนนี้
พระเจ้าไม่เคยเข้ามาเนี่ยพระเจ้าไม่ไปนอนกับพ่อเลยอ่ะพระเจ้าไม่ไปนอนกับพ่อเลยพระเจ้าติด ตอนนี้นะครับพระเจ้าติดหิมติดหินติดหิน คือน่าเห็นไหมอยากหยอกเขาด้วยนะนี่ มาฟังพ่อรักพ่อไหม
บ่
คือตอนนี้ติดหิมครับ อยากหยอกเขาไม่ได้อยากหยอกอยากสู้นนี่ติดหิม เจ้า มันไม่ดีลูกเชื่อพ่อ มันออกยาก
มึงรู้ได้จั่งใด
กูเคยติดแล้ว ติดหิมมันออกยากไปปะ
ลองแยก ลองแยก
ไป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 กับพ่อไปไปนอนกับพ่อไปข้าเจ้าไปเจ้าไปนอนกับพ่อดีกว่าไปข้าเจ้าไปไปเจ้า สนใจพ่อเนี่ย ติดหิมครับ
มึงลองเอาอีสวยอุ้มเขาห้องไป
แยกแยกเอาเขางั้นเข้าสวยเข้าห้อง เข้าสวยเข้าห้อง ไม่ไม่ไม่
เจ้า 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 เจ้าอยู่กับเก่งดีกว่า เจ้าอยู่กับเก่ง โอ้เสียงดัง เสียงดัง เสียงดัง เสียง ขาดขาดใจตาย
พี่สวยออกมาดิ
เอ้ยผัวไม่ได้แอมอยู่ดอกไปไปข้างนอกไปข้างนอกสวยไปข้างนอกไปข้างนอกสวยไปข้างนอกสวยไปข้างนอกโอ้เขาเจ้านอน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  อีอีฉากเปิดประตูเอง
เรื่องคุณเปิดประตูเองอ่ะ
นอนประตูโอ้ตายตายตายฟ้องแล้วฟ้องแล้วไปขอแบงค์ขอแบงค์ขอแบงค์เปิดให้หน่อย
พี่น้องครับ มาผมติดหิน โอ้ยอีนี่มัน
ขอแบงค์ให้เปิดให้หน่อยแบงค์เปิดให้หน่อย
สวยมาหาพ่อมา
ไอ้ยปลาข้าเจ้าน้ำสวยสวยงามก็อย่างนี้ป่ะ
สวยไปเร็ว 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 สวยไปสวย
ไปใส่ไปใส่เฮ้ยในดอยอย่างเขาว่าดำเฮ้ย บ่มันบ่สนใจมึงเลยแบงค์
เดี๋ยว เดี๋ยวมันออกไปข้างนอกแก
มันสิเฮาอยู่ข้างนอก นั่น มึงเบิ่งโลด
ข้าวเจ้า มันข้าวเจ้า
โอ้โอ้เสียงดังเสียงดัง
หือ เลิก
มึงเอาเขอไปนอนในห้องแบงค์มึงเอาเขอไปนอนในห้องเลย
เลิกได้แล้วที่ใส่อย่างนี้นะเลิกได้ไหมพ่อขอ
มันบ่ดีหมองใด
มันเกิดมากินหินข้าวเจ้าเลิกเนาะ
สายตาแบบว่า มันบ่ละสายตาจากอีสวยเลยวะ
ข้าวเจ้า คือให้มันเว้นบ้างลูกเนาะแต่พ่อหาให้ใหม่ให้น้องโตก่อนเนาะเนาะเนาะฟังพ่อไหมเออเออถ้าจะทำอ่ะ ถ้ารักเขาก็อย่าไปอนอัว ผู้หญิงเขาไม่ชอบคนที่จู้จี้จุกจิกลำคาญเข้าใจไหมผู้หญิงเขาไม่ชอบคนที่จู้จิกจู้จี้ลำคาญอย่าอย่ามันเป็นผู้ชายยังไงเนี่ยติดหิน
โหดโหดเลย
อ๋อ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 ไม่เอาไม่เอาข้าเจ้าดู พ่อจะพูดให้ฟังนะ มันเข้าแล้วมันออกยากลูก มันไม่ดี โตให้โตกว่านี้ก่อนไม่ไปอยากไป
สองตัวนี้มาเล่นกัน แต่บักเขาเจ้านี่ติดอีสวย
เออเออเจ้า ฟังพ่อ อย่างงอแง
อืม
ผู้หญิงมันหาที่ไหนตอนไหนก็ได้ ให้โตกว่านี้ก่อนค่อยมีค่อยเอา ลูกติดหิน
บ่สนใจ เบิ่งเบิ่ง
เฝ้าครับ ตามจิตสวยมาก แล้วมันสิย่อมเขาทุกอย่าง เวลาติดเนี่ยหมาเนี่ยมันติดเนี่ย มันจะยอมทุกอย่างทำทุกอย่างเพื่อเธอ ได้เขาละกับทีมเขาจะเบิ่งมานี่นิสัยบ่ดี
มันมาทันได้จิ้มมือซื้อมันเลยเป็นแบบนี้
นี่แหละครับ ตอนที่ยังไม่ได้ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ผู้ชายเออหมาผู้ชายครับ
ถ้าได้แล้วล่ะ
พอได้แล้วก็เมินเขา เขาพอดียังแต่ยังที่เขาผู้ให้อู้ไปจากเอาเขาพอเขาท้องเขาพี่รู้เขาผู้ให้ไปเขานี่ พอเขาอ้วนขึ้นขนเขาฟู ทีเนี้ยอืมเวลาอยากได้แหละจังกลับมาหาเขาบอกถึงหมา
มึงคือเซียนเรื่องหมาแท้แบง
เอ้า สันดานหมานี่สันดานหมา ดูทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เธอมา เวลาจะเอา คุณ เวลาอยากได้ทำทุกอย่าง เปิดประตูเป็นไหมดูปิดแน่นๆอ่าดูเอาเปิดเปิดพูด
ตายแล้ว อ่อนอัวแห้งอีหลี
ทำไมนะครับ ติดหินเสียเวลานะครับ เสียทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเป็นเหมือนหมานะครับ เข้าใจไหม เข้าใจไหม ดูพ่อมันยังไม่สนเลย
ตอนเด็กๆ